เอาละครับผมกลับที่แล้วก็สู่ช่องซิ่งหน่ายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ninja Alpha กันอีกแล้วนะครับผมเกมนารูโตะมือถือมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมนะใครอยากดาวน์โหลดไปเล่นด้วยกันจัดได้เลยและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะฮะผ่าน Emulator LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะฮะโหลดเป็นไฟล์ PK ลากลงมาหลังจากนั้นเดี๋ยวมันติดตั้งให้เองนะผมนอกเหนือจากนั้นก็กดเล่นได้ตามปกติเลยนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยววันนี้มี item code มาแจกทั้งหมด10ท่าน10รางวัลนะครับผมนะสำหรับใครที่เคยใส่โค้ดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโค้ดไหนก็แล้วแต่มันจะไม่สามารถใส่ได้แล้วนะคนดูนะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยคนหนึ่งเล่นอยู่ประมาณ3 ID 4 ID อะไรประมาณนี้นะครับผมนะทีมงานเขาฝากมาบอกนะครับผมมันจะได้ไม่เป็นแบบลักไก่กันเกินไปนะครับผมให้เฉพาะคนที่ไม่เคยเติม item code เท่านั้นนะคนดูนะตอนนี้Channel 2 Server 2เนี่ยมันเปิดแล้วเนาะใครอยากไปเล่นเซิร์ฟ2ก็ไปเล่นได้เลยนะครับรางวัล588เหรียญตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ100กว่าบาทนะคนดู10ท่านเท่านั้นนะฮะครบ10ท่านปุ๊บโค้ดมันก็จะหมดอายุนะครับเดี๋ยวจะสุ่มแจกในคลิปนี้เหมือนเดิมเนาะมาเดี๋ยวเรามารีวิวป้าจิโยะกันหน่อยดีกว่าตัวละคร UR ตัวตึงของเรานะฮะตัวแม่งอย่างโกงคนดูมี skill หุ่นเชิดนะฮะสั่งตีพวกเดียวกันเองได้ด้วยนะคนดูนะตัวละครตัวนี้เนี่ยควรค่าแก่การปั้นสุดๆไปเลยผมก็ปั้นไปแล้วนะครับผมนะไปลองใช้มาแล้วโอ้โหตึงจับตึงเปี้ยเลยคนแรกที่ใช้นะครับผมนั่นก็คือคุณโคโนฮะนะฮะ อันนี้เนี่ยใช้เป็นคนแรกเลยผมไปตีเขาปุ๊บเนี่ยก็คือแบบว่าโดนหวดกลับมาเองนะผมนะทีมตีพวกเดียวกันเองนะฮะแล้วก็คนที่2ก็คือตาวีนะตาวีเนี่ยผมไปลองตีมาแล้วนะครับผมนะนั่นก็คือไอตัวเนี่ยป้าจิโยเนี่ยสั่งให้ทีมของผมเนี่ยตีกันเองนะคนดูแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เลยไปปั้นมานะครับผมนะปั้นมาเรียบร้อยสดๆร้อนๆปกติเนี่ยมันจะได้ที่5ดาวม่วงนะคนดูนะมันจะได้ที่5ดาวม่วงเท่ากันทุกคนนะฮะแต่ผมเนี่ยใช้เศษ UR ครับผมนี่เศษตรงนี้นะฮะไปทำการเปิดตรงนี้นะครับผมนะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ4ตัวกับอีก12เศษประมาณ4หรือ5ตัววะประมาณ5ตัวมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณ5ตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอยู่1ตัว ถูกละ4ตัวนะครับผมนะกับอีก12เศษก็จะเป็น412เศษ412เศษผมก็จะได้ป้าจิโยะมาประมาณ6ตัวถ้าจะไม่ผิดนะก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะนี่มันก็เลยกลายเป็น6ดาวม่วงตามนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม มาดู skill กันหน่อยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจิโยเนี่ยผมทำดาวไว้แล้วนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็กดตรงจำกัดเวลาตรงนี้แล้วกิจกรรมใช้จ่ายครับผมครบ 900,000 นะฮะ 900,000 ก็คือใช้เหรียญเนี่ย 90,000 นะครับผมนะตรงนี้ 90,000 เนาะ 90,000 ปุ๊บมันก็จะได้คะแนนเป็น 900,000 เพราะว่ามันจะคูณ 10 นะคนดูนะแล้วก็ไอตัวเศษตรงเนี้ยจะได้มา28ตัวนะครับผมขาดอีก12เศษก็จะได้มา29ตัวตรงเนี้ยต้องใช้ครบ1ล้าน1ล้านเนี่ยก็คือใช้ไอตัวเนี้ย100,000นะคนดูนะถึงจะได้ป้าจิโยมาแล้วก็ ได้เป็นไอตัวหุ่นเชิดนะครับผม อาวุธเฉพาะของมันนะครับผมนะแล้วก็ได้เป็น หินอัปเกรดอาวุธนะครับผมได้มาอีก18เม็ดนะฮะเนี่ยใช้จ่ายครบ 90,000 กับ 100,000 นะครับผมนะก็คือ 900,000 กับ 1 ล้านคะแนนนะฮะนี่ประมาณนี้เลยอ่ะมาดู skill กันหน่อย สำหรับป้าจิโยหรือว่าย่าโจเนาะที่เพื่อนๆเรียกกันง่ายๆนั่นแหละนะครับผมนะ skill ที่1นะฮะ ป้าจิโยนะครับผมนะ โจมตีเป้าหมายเดียวฝั่งศัตรู 100% เป็นนินจุสึนะฮะบวกอีก 9,600 นะคนดูนะสร้างความเสียหายนินจุสึมีโอกาส 20% seal เป้าหมายนะฮะเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผมนะการควบคุมเอฟเฟกต์ seal บังคับให้โจมตีพันธมิตรฝั่งเดียวกันเองก็คือเริ่ม turn มาปุ๊บเนี่ยย่าโจนะครับผมนะจะบังคับให้ฝั่งตรงข้ามตีพวกเดียวกันเองเลยทันที1ตัวละครคนดูคือไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับผมนะไม่ต้องออก skill ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมนะเริ่ม turn มาปุ๊บฝั่งตรงข้ามติดสถานะเสน่ห์เลยติดสถานะหุ่นเชิดเลยประมาณนั้นนะครับผมส่วน skill ที่2นะฮะ ย่าโจเนี่ยนะครับผมโจมตีเป้าหมายเนาะฝ่ายศัตรูสร้าง 160% เป็นนินจุสึบวกอีก 19,200 ความเสียหายนินจุสึเพิ่มโอกาสนะครับผมนะ seal ตัวเองอีก 5% ถาวรนะครับผมนี่ก็คือ skill ที่2ส่วน ultimate skill โจมตีฐานสวรรค์นะครับผมนะ ย่าโจเนี่ยโจมตีเป้าหมายแถวหลังนะฮะฝ่ายศัตรูเนาะก็คือมันจะโดนทั้ง3ตัวเลยนะคนดูนะมันจะโดนทั้ง3เป้าเลยนะฮะแถวหลังทั้งหมดจะโดนโจมตีหมดเลย 210% เป็นนินจุสึบวกอีก 16,800 นะฮะความเสียหายนินจุสึทำให้เป้าหมายไม่สามารถได้รับเอฟเฟกต์นะครับผมนะเพิ่มใน2 turn นี้และมีโอกาส 25% seal เป้าหมายแถวหลังนะครับผมนะเป็นระยะเวลา1 turn เนาะแล้วก็ปลดล็อก10ดาวนี่ผม10ดาวแล้วนะครับผมนะเอฟเฟกต์เสริมพลังนะฮะโอกาสควบคุมท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอีก 15% คนดูนั่นหมายความว่าเอฟเฟกต์มันจะติดได้ดีขึ้นนั่นเองนะคนดูนะส่วน skill passive หรือว่า skill ติดตัวนะฮะก่อนเริ่มทุกการโจมตีมีโอกาส 49% seal นะครับผมนะเป้าหมาย1ตัวนะฮะนี่1ตัวประมาณนี้เลยนะฮะเป็นระยะเวลา1 turn seal ก็คือเหมือน skill หุ่นเชิดอะเอาง่ายๆเลยเผื่อเพื่อนๆนึกไม่ออกว่า seal คืออะไรอะไรคือ seal วะก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะหุ่นเชิดคือย่าโจมันจะบังคับฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะครับผมนะอันเนี้ยเขาก็เรียกว่า seal นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเพิ่ม damage ลด damage นะฮะนี่ผมก็เลย up ขึ้นมาที่12ดาวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมอ่ะลืมทางด้านของไอตัว skill หุ่นเชิดของมันเนาะที่เขาแถมมาให้นะครับผมนะ เมื่อสวมใส่การเพิกเฉยป้องกันไทจุสึเพิ่มขึ้น 15% การเพิกเฉยนินจุสึ 8% แล้วก็เมื่อสวมใส่นะฮะโบนัส skill เพิ่มขึ้นอีก 15% ดูดเลือดเพิ่มขึ้นอีก 8% นะฮะอันนี้จะเป็นอาวุธเฉพาะของย่าโจนะคนดูนะ นี่จะเป็นประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอุ้ยกระเป๋าลืมใส่เลย สะท้อน ผมเอาเป็นรถไอ้นี่ดีกว่า อ่ะ แน่แล้วก็ damage สักนิดสักหน่อยเสริมเข้าไปหรือใครจะใส่เป็นเลือดก็ได้นะคนดูนะเพราะว่าย่าโจเนี่ยมันจะได้แบบยืนนานๆอ่ะผมใส่เป็นเลือดก็แล้วกัน เน้นยืนนานนะฮะ damage ไม่ต้องยืนนานไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็เป็นลดความเสียหายแล้วก็ใส่เป็นเลือดแล้วก็กันคินะครับผมนะกันคิ 10% อาจจะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเทนโดเพนอาจจะต้องเปลี่ยนออกรอตู้มันมานะครับผมนะรอตู้มันมาแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอากลับมาใช้นะฮะแต่ว่าเพนมันเก่งไงตีธรรมดามันแรงดีเลยประมาณนี้ผมก็เลยชอบนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยว test กับ ตาวีก่อนเลยก็แล้วกันเปิดหัวมากับตาวีก่อนเลยก็แล้วกันรอบที่แล้วเนี่ยโดนย่าโจตบเข้าไปร้องยังหมานะครับผมนะหมายถึงผมนะ โดนตาวีตบเข้าไป มันบังคับตีพวกเดียวกันเองนะฮะ เดี๋ยวเอาสักคูณ2โอ้โหเดี๋ยวดูดิ มันยืนไม่ไหวจริงๆว่ะเทนโดเพนอะ เนี่ยเห็นไหม อิทาจิตีพวกเดียวกันเองมันติดสถานะเสน่ห์อยู่คนดู สถานะหุ่นเชิดนะฮะเนี่ยหุ่นเชิดไปติดจิระยะละ damage ยังไม่เข้าฮะ สู้ไม่ได้ว่ะรอบนี้ ออก skill ไม่ดี เฮ้ยทำไมเขาออก skill รัวขนาดนี้วะเนี่ยคนดู นี่ไงลองยังหมาไหมล่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ชีวิตเริ่มหัวจั่วหัวมาก็โดนละ นี่อุตส่าห์ไปทำให้พลังเยอะกว่าเขามาแล้วนะเนี่ย ดูดิ เพิ่งทำมาเมื่อกี้เนี่ยสดๆร้อนๆลองไปเทียบกับ EP ก่อนหน้าดูนะคนดูนะ EP ก่อนหน้านี่คือพลังก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ โอ้โหชีวิต อ่ะลองอีกทีนึง รอบนี้อาจจะออก skill ดีก็ได้ เซียนลามกแก2ดาวลุงนะตะวีอะ แล้วจิระยะแม่งอย่างหนาเลยคนดูถึกมากเป็นตัวแท้งชั้นดีเลยอะ เนี่ยติดเสน่ห์ละ ฮิวงาเนจิติดเสน่ห์ละโอ้รอบนี้มาดีครับผมอิทาจิโดนปาดตายไปแล้วฮะ สบายเลยรอบนี้ไม่มีการสร้างโล่ใดๆเกิดขึ้นนะครับผมนะเพราะอิทาจิเขาตายไปแล้ว ย่าไหวไหมเนี่ยโอ้โหย่าไม่ไหววะ ย่าเอาไม่อยู่วะคนดู เปี้ยงเรียบร้อยฮะฝั่งเราก็ไม่โดนหุ่นเชิดเหมือนกันนะครับผมนะ กระสุนดาวกระจายกงจักรไปดิโหติดขี้ฮะ โอเคโดนตัวหน้า อย่าบอกนะว่าสู้ไม่ได้เนี่ย damage ไม่ค่อยมีไอตัวนี้เป็นตัวแท้งโอเคฮะสู้ได้อยู่ ก็ถือว่าสูสีนะครับผมนะสูสีสูสีสลับกันแพ้สลับกันชนะอยู่แต่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเพนออกว่ะ เนี่ยเขาไม่ใช้กันแล้วนะเนี่ยเพนเนี่ย แต่ของผมยังใช้อยู่เพราะว่าชื่นชอบส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนออก ไอตัวนี้น่ากลัวอยู่นะคนดู โอโรจิมารุอ่ะ มันเป็นตัว damage หมู่นะครับผมนะโอโรจิมารุอ่ะ แล้วก็มี skill ติดพิษด้วยนะฮะ ถือว่าครบเครื่องเลย เนี่ยเหมือนตัวฟรีเลยคนดู โดนกระสุนกงจักรไม่ตายนะครับผมนะจิระยะฮะ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก ไปยังมาหนึ่งทีไม่ตาย ไอตัวนี้ดาวตันไปละ ตัวพาร์ทผม อัดเพิ่มให้ ดาวตันไปแล้วนะครับผมนะ คาคาชิระดับ SSS นะฮะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะคนดู โอเค อย่าบอกนะติดเกาะโอ้โหชีวิต ตีไม่เข้า ติดเกาะครับผมท่านผู้ชม ติดซาซูโนโอ เนี่ยติดซาซูโนโอคนดูแม่งโคตรโกง อิทาจิอ่ะ โอ้สู้ยากมากดูดิ ตีไป3รอบเราแพ้ไป2แล้วเนี่ยลองอีกทีหนึ่งดิ สู้ได้เปล่าวะเนี่ยลองเปลี่ยนตำแหน่งดูดิ ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่งหน่อย เพนแม่งตายเร็วเกิน เอาไว้ข้างหลังแล้วกันนะคนดู ตายเร็วเกินไปไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกนะฮะ เหมือนตัวฟรีอ่ะคนดูตอนเนี้ยเพนผมอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้แล้วโหยรอบนี้ออก skill ดี ปาดไปหนึ่งที โอ้ตายเลยว่ะ เนจิมันจะตีแรงเกินไปหรือเปล่า โหย่าโจผมแทบไม่ได้เล่นเลยคนดู จิระยะตะวีแม่งแข็งจัดเลยดูดิ โอเคฮะ สร้างโล่สร้างโล่ซาซุโนโอ โอเค ไปยังไปหนึ่งทีโอ้ย อีกทีอีกทีอีกทีอันนี้น่าจะชัวร์ถ้าเกิดว่ารอบนี้ชนะเดี๋ยวผมเอา เทนโดเพนไปอยู่ข้างหลังเลย มันอาจจะฟุกก็ได้ไง มันอาจจะฟุกมันอาจจะฟุก นี่เห็นไหมติดเสน่ห์แล้วฝั่งตรงข้ามอิทาจิฝั่งตรงข้ามติดเสน่ห์แล้วของตาวี เดี๋ยวเขาจะตีพวกเดียวกันเองนะฮะโอ้โห กระสุนกงจักรแม่งตีจิระยะไม่เข้าครับผมเมื่อกี้ เนี่ยดูดิโคตรแรงเพนมันตีแรงมากแต่ดาวมันน้อยมันก็เลยบางนะฮะ เวรกรรมจริงๆเลย ออก skill ไม่ดีว่ะคนดูรอบเนี้ย ติดเสน่ห์แก งานหยาบแล้วไง โอ้สู้ไม่ได้ว่ะก็ถือว่าสูสีนะ เนาะตีกันไปตีกันมาก็ชนะแพ้ชนะแพ้สลับกันอยู่ อ่ะเทกับโคโนฮะหน่อยนะฮะ โคโนฮะนี่ พลังเขายังกำลังตามมาอยู่ โอ้เขาจัดอิทาจิแล้วนะดาวส้มแล้วนะ แปลว่ากำลังเพิ่งทำนะฮะ เมื่อเช้าตอน test ยังไม่ได้ทำเลย แต่ตอนนี้ทำขึ้นมาละ เปี้ยงไปหนึ่งที เปี้ยงมาหนึ่งทีไม่เข้าฮะ โอ้โหแล้วดูดิ ดูอิทาจิมันเอาใส่ให้กับ คาคาชิฮะ โอ้โหอย่างหนา เอาลงสัก3ตัวดูดิ3ตัวไม่น่าสู้ได้นะ ก่อนหน้านี้ลงคลิปยังสู้ได้อยู่เลยแจกโค้ดแจกโค้ด ใครใส่ไม่ทันยังไงก็กดหยุดไว้นะคนดูนะ item code ฮะ 5B03197 F0724 5B03197 F0724 นะครับผมนะ สำหรับคนที่ไม่เคยใส่ item code ใดๆเลยนะคนดู ใส่มาก่อนหน้านู้นแล้วก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าทีมงานเขาบอกว่าคนนึงอ่ะบางครั้งบางทีเล่นแบบ3 ID 4 ID อะไรเงี้ยแล้ว เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลักไก่อะไรเงี้ยกลัวเพื่อนๆคนอื่นเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เขาก็เลยสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขในอนาคตนะคนดูนะ อาจจะแบบ ใครเร็วใครได้ใส่ไปก็ได้ทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เกมมันกำลังเปิดไงคนดูเขาก็เลยต้องสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับผมนะใครที่ใส่ไปแล้วก็น่าจะได้รับกันแล้วแหละคนละประมาณ100 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเอาทีมลงอีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันลองเอาทีมลงอีกสักนิดสักหน่อย อันนี้ออก เอาตัวไหนออกดีวะเนี่ย เพนออก คาคาชิออกอะ เพราะว่าวันนี้เราจะ test ยาโจกัน จิโยะของฝั่งตรงข้ามก็5 ดาวม่วงเหมือนกันนะคนดูนะ จะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม โอ้โหซาซูโนะเราแข็งจัด โอ้โหแล้วยาโจแม่งเสือกติดเองเสน่ห์ ติด skill หุ่นเชิดไง เนี่ย คือโอโรจิมารุมันมี skill ติดพิษด้วยนะคนดู ตีธรรมดาติดพิษด้วยนะฮะ แล้วก็ฮิรุเซนน่ะมันมี skill ติดเผาใช่ไหมแต่โอโรมันติดพิษครับผม เนี่ย damage หมู่ด้วยนะ อยู่ตรงไหนก็โดนหมดเลยนะฮะ เนี่ยตีหลุดเลือดด้วยดูดิคนดูโอโรอ่ะ หน้าปั้นอยู่นะเดี๋ยวผมว่าผมจะปั้นมาแทน เคนโดเพนหน่อย เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็คือแบบ ติดสถานะเสน่ห์แต่ฝั่งเรานี่รู้สึกว่าจะติดบ่อยกว่านะ ไอตัวมาดาระเนี่ยมาดาระหน้ากากเนี่ยคนดู รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะคนดู ตัวละครมันเท่นะแต่ว่ามันเป็น damage แถวตรงอ่ะ มันเป็น damage แถวตรงอย่างเดียวเลยอ่ะมาดาระตัวเนี้ย แต่เดี๋ยวต้องดู skill นะว่า skill มันใช้งานอะไรได้บ้างนะฮะ คือย่าโจเนี่ยตัวมันไม่เท่เว้ยแต่มันเก่ง ตัวละครอ่ะมันไม่เท่เลยไม่เฟี้ยวเลยแต่ว่า ย่าเก่งมากนะ ก็เลยต้องใช้ งานหยาบแล้วไงสู้ได้เปล่าวะเนี่ย แต่พูดถึงว่าจิระยะนี่แม่งแข็งจริงๆนะ จิระยะสายแท้งที่แท้ทรูจริงๆนะ ก่อนหน้านั้นผมเอาลงแค่3ตัวสามารถชนะได้ใช่ไหมคนดูตอนนี้คือไม่สามารถสู้ได้แล้วนะ ปกติเนี่ย ผมเอาลงแค่3ตัวเนี่ยผมตีโคโนฮะตายได้เลยนะ คุณโคโนฮะตีผมไม่ตายสักตัวนะตอนนี้นี่คือแบบว่าเฮียสู้ไม่ได้ละเขาใช้อิทาจิมาจบข่าวเลย สู้ยากเลยทีนี้ อาจจะเอาลงสัก4ตัว4ตัวอาจจะสูสีอยู่ เดี๋ยวรอดูคุณย่าตีนะครับผมนะแน่ตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาสแปะสถานะหุ่นเชิดด้วยนะฮะหรือว่าสถานะซิลนะคนดูนะ เนี่ยเห็นไหมโอโรตีปุ๊บนารูโตะมีฟองสบู่ขึ้นเลยติดพิษนะฮะ โอ้โดนกระสุนกงจักรไม่ตายครับผมท่านผู้ชม เปี้ยงมาหนึ่งที นี่ไง4ตัวก็โดน4ตัวเห็นไหมโอโลอ่ะ โอ้โหแล้วมันตีดูดเลือดด้วยไง ถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นอยู่ เนี่ยติดสถานะเสน่ห์ไปละสถานะหุ่นเชิดไปละ หลงไหลหลงไหล ไปยังไปหนึ่งที โอ้โหซาซูโนะกันรัวๆเนี่ยอันนี้คืออันตินะคนดูนะอันติเนี่ยก็คือแบบ ติดสถานะหุ่นเชิดไปเลยนะฮะ จะเป็นประมาณนี้ สำหรับผมนะตัวเนี้ยควรปั้น ตัวเนี้ยควรปั้นนะครับผมนะใครที่แบบ มีไว้ติดทีมเนี่ยจะดีมากๆเลยเหมือนทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะตีพวกเดียวกันเองอ่ะคนดูโคตรโกงนะครับผมนะใครอยากจัดก็อย่าลืมไปจัดกันละกันนะฮะใครที่ชื่นชอบแล้วชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม